ทำไมรถ Bentley Continental จี ที ตัวล่าสุดถึงมาอัปเกรดเครื่องเสียงครับ คลิปนี้ตามมาชมกัน สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านที่ผมบอกว่ามีรถ Bentley Continental จี ที ตัวล่าสุดเข้ามาอัปเกรดเครื่องเสียงนะครับ น่าสนใจมากครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ครับ ปกติเนี่ยเขาให้เครื่องเสียง Naim Audio มา ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะต้องเพิ่มไป option เนี้ยอีก หกถึงเจ็ด แสนบาทนะครับ แต่ไม่ว่าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับ เจ้าของรถเนี่ยฟังแล้วเนี่ยเสียงไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วจริงๆไม่แปลกครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าทำไมเขาถึงมาเปลี่ยนนะครับ แล้ววันนี้เขามาเปลี่ยนเครื่องเสียงคัดเครื่องเสียงในระบบ Super Hi End ที่ผมบอกว่าไม่เยอะชิ้น แต่ตอนนี้ยอมรับว่าดีจริงๆครับ เรามาดูอันแรกเลย นี่ก็คือลำโพงที่ผมเคยรีวิวครับลำโพง Ground Zero Plutonium ตัวล่าสุด กรวยเป็นเซรามิก ผสมอลูมิเนียมครับ แม่เหล็กข้างหลังเนี่ยครอบด้วยสแตนเลส งานอย่างดีครับลำโพงชุดนี้เนี่ย ติดมาแล้วคุณภาพดีจริงๆ คือยิ่งกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเลย Tweeter งานโอ้โหแบบ น้ำหนักดีมาก body เป็นสแตนเลสเลยนะครับ แน่นอนราคาลำโพงชุดนี้ก็พอประมาณครับ ติดหน้าหลังครับ แล้วก็วันนี้ขุมพลังที่ง่ายๆ เสียงดีไม่ซับซ้อนครับ ก็เลยเลือกเป็น Alpine รุ่นนี้ครับ Processor Amp หรือ Amp Processor พี เอ็กซ์ อี ซี แปดศูนย์ แปดแปด เพียงเท่านี้เอง ตัวนี้เนี่ย มีกำลังขับในตัว แปด Channel ห้าสิบ วัตต์นะครับ คูณ หก แล้วกำลังขับเอาไปขับ sub ยังได้เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สอง ครับ ตัวนี้รองรับ Hi-Res Audio ด้วยมาพร้อมหน้าจอเรียบร้อยนะครับ แล้วขุมพลังคันนี้ใช้ sub สิบ นิ้ว Audison แบบเป็นตู้สำเร็จแบบแบนเก็บซ่อนด้านหลังครับ ไม่เกะกะเลยครับทุกท่าน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ติดตั้งเข้าไปในรถนะครับแบบไหน แล้วอยากให้ดูจริงๆครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนลำโพงเป็นตัวนี้ครับกับรถรุ่นนี้ครับ แล้วที่สำคัญครับงานทุกวันนี้ที่เราติดตั้งนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเก็บซ่อนหมดเข้าระบบเดิม รถจะดูแล้วเหมือนกับไม่ได้ติดอะไรมาเลย แต่คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับทุกท่านตามไปชมกันครับ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ถอดลำโพงของรถ Bentley ออกมาแล้วนะครับ นี้เป็นลำโพงธรรมดาเลยนะครับ เป็นหกคูณเก้าวัสดุเนี่ยเป็นกระดาษธรรมดานะครับนี่ เป็น body แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวรถรุ่นนี้ครับถ้าอัปเกรดลำโพงนะครับที่มาจากโรงงานเนี่ยส่วนต่างก็อยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับอัพเป็นลำโพงของตัวเนมนะฮะแต่ว่าคันนี้นะครับจะอัปเกรดนะฮะเป็น Ground Zero Plutonium นะเป็นคู่หน้าคู่หลังนะครับเป็นแยกชิ้นเนี่ยครับ ดูวัสดุนะฮะ แล้วใช้งบประมาณถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับถูกกว่าเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ออกมาเป็นตัวท็อปนะครับ ออกเป็นตัวธรรมดาแล้วก็มาอัปเกรดนะฮะในส่วนของตัวลำโพงให้คุณภาพเสียงดีอย่างแน่นอนนะฮะไปดูงานติดตั้งกันดีกว่าครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ Bentley คันนี้ก็ติดตั้งเครื่องเสียงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าคุณภาพเสียงจะสุดยอดขนาดไหน ตอนนี้ผมจูนเสร็จแล้วด้วย บอกเลยว่ายอดมากๆ
เป็นไงครับทุกท่านครับหลังจากที่ได้เห็นงานติดตั้งไปแล้วแล้วนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมรถ Bentley ระดับนี้ก็ยังมาอัปเกรดเครื่องเสียงครับเพราะว่า อะไรที่ให้มากับศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะให้มาระดับหนึ่งเท่านั้นถ้าต้องการคุณภาพเสียงแบบระดับ Hi End ดีๆแล้วก็ฟังเสียงในรถแบบเพราะๆนะครับขับรถในบ้านเรารถติดๆสร้างความสุขให้กับเรานะครับก็มาได้ครับที่ Mirage Audio ครับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการอัปเกรดระบบเสียงโดยเฉพาะคุณภาพของที่ดีๆครับที่เนี่ยเราคัดสรรจริงๆครับทุกท่าน โอเคขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ